สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ 10 อันดับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในประเทศไทย โดยจะนับถึงปีพ.ศ. 2563 และจะนับรายได้จากโรงภาพยนตร์ในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดเชียงใหม่ และนับจากการฉายในระบบมัลติเพล็กซ์เท่านั้น จะมีภาพยนตร์เรื่องใดบ้างที่ติดอันดับ เชิญชมได้เลยค่ะ อันดับ 10 อวตาร เข้าฉายในปีพ.ศ. 2552 ทำรายได้ประมาณ 303 ล้านบาท อันดับ 9 Transformers 4 มหาวิบัติยุคสูญพันธุ์ เข้าฉายในปีพ.ศ. 2557 ทำรายได้ประมาณ 310.23 ล้านบาท อันดับ 8 กัปตันอเมริกา ศึกฮีโร่ระห่ำโลก เข้าฉายในปีพ.ศ. 2559 ทำรายได้ประมาณ 317.21 ล้านบาท อันดับ 7 เร็ว แรง ทะลุนรก 8 เข้าฉายในปีพ.ศ. 2560 ทำรายได้ประมาณ 324.66 ล้านบาท อันดับ 6 I Fine Thank You Love You เข้าฉายในปีพ.ศ. 2557 ทำรายได้ประมาณ 330.55 ล้านบาท อันดับ 5 เร็ว แรง ทะลุนรก 7 เข้าฉายในปีพ.ศ. 2558 ทำรายได้ประมาณ 387.85 ล้านบาท อันดับ 4 อเวนเจอร์ มหาสงครามล้างจักรวาล เข้าฉายในปีพ.ศ. 2561 ทำรายได้ประมาณ 420.89 ล้านบาท อันดับ 3 สุริโยไท เข้าฉายในปีพ.ศ. 2544 ทำรายได้ประมาณ 550 ล้านบาท อันดับ 2 พี่มากพระโขนง เข้าฉายในปีพ.ศ. 2556 ทำรายได้ประมาณ 553.21 ล้านบาท อันดับ 1 อเวนเจอร์ เผด็จศึก เข้าฉายในปีพ.ศ. 2562 ทำรายได้ประมาณ 617.55 ล้านบาท หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ